ก็ถือว่าตอนนี้เองก็ฝนยังคงตกหนักในหลายพื้นที่ทั่วไทยนะครับฝนตกก็ทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างที่อำเภอครบุรีครับที่โคราชนครราชสีมานะครับหลังจากที่ฝนตกหนักเนี่ยติดต่อกันหลายวันนะครับก็มีน้ำเนี่ยไหลหลากลงมาจากที่สูงไหลท่วมไร่นาของชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็มีนาของชาวนาเนี่ยได้รับความเสียหายไปหนึ่งร้อยกว่าไร่ชาวนาเองก็บอกนะครับเพิ่งจะหว่านเมล็ดข้าวไปนะครับตอนนี้ก็เสียหายหนักจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างคุณฉลามยืนกระโทกนะครับก็เป็นหนึ่งในชาวนาตำบลโคกกระชายอำเภอครบุรีนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้กระทบต่อนาข้าวเพราะว่าเพิ่งจะลงมือหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับความแรงของน้ำก็คือพัดเมล็ดพันธุ์บางส่วนหายไปกับสายน้ำส่วนที่ยังเหลือรอดนะครับก็ไม่สามารถที่จะงอกใหม่ได้ด้วยและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีเกษตรกรชาวนาหลายคนเองเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เกิดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่มีน้ำไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ของชาวนาก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าฝนฟ้านี่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ยังไงคุณผู้ชมครับเขาก็ยังมีความหวังนะครับบอกว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาในช่วง สองถึงสาม วันนี้สถานการณ์ต่างๆน่าจะดีขึ้นแล้วก็คงจะเริ่มลงมือหว่านเมล็ดพันธุ์ได้อีกครั้งครับ
ค่ะตอนนี้หลายพื้นที่ต้องระมัดระวังนะคะผลพวงจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะล่าสุดที่พยากรณ์อากาศก็ประกาศมานะคะว่าฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะในช่วง ยี่สิบสี่ โมงข้างหน้าทางภาคเหนือตะวันออกแล้วก็ภาคใต้โดยเฉพาะภาคเหนือนี่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันด้วยใครอยู่ในพื้นที่ระมัดระวังกันค่ะ
ครับ